โอ้โห เด็กๆครับ เจอโจทย์อย่างนี้ครับ หัวจะปวด หัวจะปวดครับ ไม่เป็นไรครับเด็กๆครับ มาพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับ ในช่วงของ Math Trick คณิตคิดวันละหนึ่งข้อ เอาละครับวันนี้ครับเด็กๆเป็นข้อที่ ห้าสิบเจ็ด ครับเมื่อกี้ไตเติ้ลมาโอ้โหทำไมข้อนี้ดูยุ่งยากจังเลยนะครับ ใช้เทคนิคที่เราเรียนด้วยกันมาได้ไหมเทคนิคที่เราเรียนมาด้วยกันก็คือ ถ้าเราทำฐานให้เท่ากัน เราไปพิจารณาตัวชี้กำลังเลขชี้กำลังใช่ไหมเพื่อแก้สมการ แต่ถ้าเลขชี้กำลังเท่ากัน เราก็ไปพิจารณาที่ตัวฐาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเด็กๆครับไม่สามารถใช้ในเคสตรงนั้นได้เท่าไหร่นัก เพราะอะไรครับเลขชี้กำลังครับเป็นก้อนที่เท่ากันนี่ครับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง สาม เอ็กซ์ บวกสอง แล้วเรามาดูที่ตัวฐาน ห้า กับ เจ็ด ซึ่งมันไม่จริงครับ แสดงว่า เราต้องไปดูครับที่เลขชี้กำลังที่เท่ากันทั้งสองตัวนี้เขาจะเท่ากับอะไร แล้วทำให้ค่าของ ห้า กับ เจ็ด เนี่ยออกมาเป็นเครื่องหมายที่มีค่าเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆครับมีอยู่หนทางหนึ่งครับที่ครูคำนวณจะนำเสนอเด็กๆครับก็คือเลขชี้กำลังข้างบนเนี่ยต้องมีค่าสักตัวหนึ่งครับที่จะทำให้ ทั้งหมดเนี่ยจะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมบัติอะไรครับ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งครับเด็กๆครับ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง แสดงว่าถ้าเลขชี้กำลังเป็นศูนย์นะครับ แล้วตัวฐานต้องไม่เป็นศูนย์ด้วยนะยกกำลังศูนย์แล้วต้องเท่ากับหนึ่งแสดงว่าข้างบนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ครูคำนวณวงเป็นสีดำเนี่ยถ้าเป็นศูนย์ครับมันจะกลายเป็นห้ากำลังศูนย์เท่ากับเจ็ดกำลังศูนย์ซึ่งหนึ่งเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับอ้าวแล้ว x จะเป็นค่าเท่าไหร่ล่ะสิ่งที่โจทย์ถามเพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณา เฉพาะเลขชี้กำลังครับ นั้นเราพิจารณาตัวนี้เลยครับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง ซึ่งเราบอกว่า ถ้าเขาเป็นศูนย์ทั้งคู่ จะทำให้ค่าทั้งสองฝั่งนี้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราแก้สมการหาค่า x ได้เลยครับวิธีนี้ก็คือย้ายข้างปกติครับเด็กๆครับย้ายสองจากบวกไปเป็นลบเราย้ายคนไกลตัวก่อนนะครับไกลตัวแล้วค่อยมาย้ายใกล้ตัวครับย้ายคนไกลตัว จากบวกเป็นลบครับ หลังจากนั้นครับต้องการให้เหลือเราคนเดียวใช่ไหมก็ย้ายคนที่ติดกับเราครับคูณย้ายไปเป็นหารครับฉะนั้น x เท่ากับลบสองหารด้วยสามครับ เรียบร้อยครับเด็กๆครับได้ x มาแล้วนะครับซึ่งได้ x มาแล้วอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าครับเราไปแทนค่าครับลบสองส่วนสามตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบสองบวกสองนะครับได้ศูนย์ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันได้ศูนย์เพราะฉะนั้นห้ากำลังศู นย์ เท่ากับ เจ็ดกำลังศูนย์นั่นก็คือหนึ่งเท่ากับหนึ่งเป็นจริงครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราเลยเป็น x เท่ากับลบสองส่วนสามนั่นเองครับเด็กๆครับโอเคเลยครับวันนี้เราได้เทคนิคและวิธีการแก้สมการอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเด็กๆครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไปฝึกนะครับฝึกเสร็จแล้วแบ่งปันความรู้ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับแล้วไปติดตาม Math Trick ต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับเด็กๆวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ